สวัสดีค่ะแซ่บแบบมัมมาแล้วมาเหมือนที่พามากินตำบักหุ่งค่ะ แล้วก็ได้นี่ไส้กรอกอีสานจ้า เห็นบ่เห็นบ่ ผักแกมมีเรดิชเชียนมีถั่วพูนะคะ แล้วก็มีสลัด แก้วนะจ๊ะมาค่ะ มากินตำบักหุ่งกับติ๊กเนาะมื้อนี้กินอาหารง่ายๆบ้านๆเลยจ้ะเห็นบ่ ไส้กรอกอีสานน่ากินน่ากินไหมคะ มาจ้ะมากินนำกันเลยเนาะกินข้าวนำกันแซ่บๆจ้าได้ข้าวเหนียวติ๊บหนึ่งค่ะไปค่ะไปกินข้าวด้วยกันเลย สวัสดีค่ะแซ่บแบบมัมมาแล้ว สวัสดีวันเสาร์นะคะ เนาะมื้อนี้มาอย่ามากินนี่ค่ะ ไส้กรอกอีสานค่ะพอดีว่าไปร้านเอเชียมาเนาะติ๊กก็เลยอยากกินนะติ๊กก็เลยไปจัดมาซะ เนาะ นะคะ มาได้ข้าวเหนียวค่ะ ติ๊บหนึ่งติ๊บเก่า นะจ๊ะ ขอจกเข่าออกก่อนเด้อจ้ะเด้อ มาเด้อค่ะฟังไทยฟังลาวฟังยุโรปมากินนำติ๊กเนาะ ฟังสหรัฐด้วยนะคะ มาค่ะขอจกข่าวออกก่อนเนาะจักหน่อย คิดอยากแบบนี้ค่ะมื้อนี้นะ ข้าวติดมือ จับใส่กรอกกันด้วย จะได้มันๆมาค่ะ นี่ค่ะ บ่ฮู้ว่าเป็นไส้กรอกหรือไส้อั่ว แต่ก็แซ่บอยู่ค่ะ ใช้ได้เลยมา จะออกไปใส่อั่วหลายกว่า แต่ก็แซ่บค่ะใส่หยังก็กินไปละ <laughs> มาเลยใส่มา ไม่ได้ถั่วพูมาค่ะ พากันได้อีหยังกินนอกจากฟัง ทางเพื่อนๆนะคะ บ่ได้มีกระเทียมกับขิงแกมนะคะเพราะคิดว่ามีตำบักหุ่งนะ คนเฮามันก็อยากบ่คือกันเนาะค่ะเนาะ แซ่บ ดูค่ะ แซ่บมาก Hello, my friend. Today I'm eating papaya salad from Thailand and this hot dog, Lao hot dog. Yeah, have herb inside and pork. I'm seeing. Yeah, see? So delicious, yummy. Come enjoy with me. Please not forget subscribe, like and share and support me. Thank you so much, my friend. ถูกใจแซ่บ จำได้ว่ามีแคบหมูแม่นบ่ <laughs> มีแคบหมูค่ะ เนาะ แซ่บ ข้อยว่ามันเป็นไส้อั่วมากกว่า รสชาติมันขาดไส้อั่ว จ้ำน้ำตำบักหุ่งค่ะ จำได้ว่ามีคอมเมนต์ตำบักหุ่ง เอื้อยพิมพ์นะคะ พิมพ์ UK อุดรนะ ช่องนี้นะ เขาคอมเมนต์ถามติ๊กว่า ติ๊กตำบักหุ่งมีเทคนิคอีหยังน้ำคือหลายแท้ บอกแน่ว่าซั่น เอื้อย อย่าพิมพ์ น้องก็ตำธรรมดานี่แหละจ้า แต่น้องน่ะใส่น้ำบักขามเปียก ใส่น้ำบักนาวนะคะ ปลาแดกปลาธรรมดาเลย บ่มีหยังพิสดารแหละ <laughs> เพียงแต่ว่าน้องบ่ได้ใส่แต่น้ำบักนาวไง น้องใส่น้ำบักขามเปียกนำ มันก็มีน้ำอยู่ในน้ำทุกครั้งเลย ติ๊กตำเนาะ <coughs> จึงตอบไปแล้วเด้อค่ะ คอมเมนต์เนาะ อาจจะไม่ได้พิมพ์ตอบนะ แต่มาตอบอย่างนี้เลยเนาะ ถ้าเอื้อยพิมพ์ได้มาเบิ่งคลิปเนี่ยกะ น้องก็ตอบว่าน้องตำใส่น้ำมะขามเปียกนำนะคะเด้อ กินบ่สุภาพก็ขอประทานอภัยด้วยจ้ะเด้อ แซ่บ น้ำตำบักหุ่งก็หลายคือเก่าหั่นล่ะเอื้อย <laughs> อย่าลืมนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ติ๊กด้วยนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ติ๊กด้วยนะจ๊ะ คลิปนี้ก็จะฝากไว้แค่นี้นะ อย่าลืม มาเจอกันคลิปต่อไปว่าติ๊กจะพาทานอะไรนะคะ วันนี้ขอเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะ ไว้เจอกันคลิปต่อไป คลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวขอแคปหน้าจอไส้กรอกก่อน โอเคค่ะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย